มันจะมีเพื่อนไหมเนี่ย
ไม่มีใครคบมัน
อันนี้เหลือขึ้นมา
อย่ามีคนคบเลยเอ้ย เราไม่ขึ้นเหรอป้า
มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ในน้ำอยู่
มีขอบขอบ
เออคนลุก
ขอบขอบในซอกนี้ทำอะไร
เดี๋ยวมันชุบขึ้นมานะ
โอ้นั่นไงไปหัวอยู่ฝั่งอาม
มัน มีปลาอยู่เยอะจริง
อ้าม
โหพี่ผมห่างกับมันตั้งเยอะ
ไปฝั่งนู้นแล้วหัวฝั่ง
อืม
โอ้ยเหลี่ยมชัดมากเลยอะ
โอ้ว่าอีกแล้ว
เออแต่ตัวนี้สวยจริง
เนี่ยครับหลังมันจะเป็นเหลี่ยมขึ้นมาเขาเรียกว่าสามเหลี่ยม
อืม
เป็นสันขึ้นมา
มีชนิดอื่นที่คล้ายๆอันนี้ไหม
มีในไทยก็มีสกุลนี้อีก ทั้งหมด4ชนิดสกุลเนี่ย ก็มีทับสมิง สามเหลี่ยมบัวแดง สามเหลี่ยมแล้วก็
มีพิษทั้งสี่อันสี่ตัวเลย
สามเหลี่ยมทางภาคเหนือฮะ
มีพิษแรงทั้งสี่ตัวเลย
พิษแรงทั้งหมดเลย
ติดต่อระบบ
ระบบประสาทครับ พิษแบบเดียวพวกงูเห่ากับจงอาง ขี้อายนะเนี่ย
ไม่เลย
พอเจอคนปั๊บขึ้นฝั่งตลอด
อืม
แล้วเดี๋ยวพอเราไปก็ออกไป
จริงๆมันก็
อืม
กลัวคน
แต่บางที่ก็บอกว่า
ยังใหญ่อ่ะ
มีไม้ไหม
โอ้โห
เอามาถ่ายบนถนนดีกว่า
จะจับเหรอ
สามเหลี่ยมครับ
อย่าอย่าอย่าไม่ต้องจับ
อย่าเลยครับไม่เป็นไรครับ
ผมก็อยากถ่ายรูปไปนี่
อ๋ออยากเอาไปถ่ายเหรอ
ไม่ก็ถ่ายตรงนี้
อ๋อถ่าย
อะไรนะ
สามเหลี่ยม
เจอคือไม่ได้เจอตัวธรรมดาเจอตัวพีค
ถ้าหนูขอหนูไม่กล้าเข้าไปพี่
เพราะว่า
ก็ไม่ควร
อันนี้มันกินอะไรนะอ๋อกินงู
สาม
มันกินพวก
กินปลาไหม
ปลาด้วย
สามเหลี่ยม
ไปแล้ว มีพิษแรงตาย
ตายเลยอ่ะ
แล้วดูนะ
เหรอ
พอถึงกิจกรรมจริงๆไม่เจอ
ไม่เจอสักตัว ดีนะมันยังไม่เข้าหรือว่ามันจะมากินปลา
เก็บใส่กล่องไว้ก่อน
ฝากเลี้ยงไว้ก่อน